ค่ะพี่ฟลุ๊คถามถึงตอนเนี้ยตะกี้นี้พี่ฟลุ๊คบอกว่าทำงานเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ อืม
จริงๆแล้วมันมีบางคนที่บอกว่าทำงานประจำแต่ไม่กล้าที่จะออกมาแบบว่าบริหารเวลาในทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้เงินด้วย
ผมว่าคืออย่างนี้การที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แล้วตัวเองชอบ
อืม
คือมันก็ถือว่ามันเป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเราทำอะไรที่เราไม่ชอบปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
นึกภาพว่า10ชั่วโมงที่เราเข้าออฟฟิศแล้วเราไม่ชอบ
ค่ะ อืม
อันนั้นผมว่าผิดแล้วคุณไม่มีทางก้าวหน้าในอาชีพของคุณแต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบอยู่แล้วถึงแม้มันจะ
อืม
consume เวลาของคุณผมว่าทำไปไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามถ้าคุณรักมัน
ค่ะ
มันคือสุดยอดแล้วมันเหมือนคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักอ่ะคือเป็นเหมือนได้เขาเรียกนะ มันเหมือนกับว่าเราได้มีวันหยุดในวันที่เราทำงานทุกวันก็เพราะเราชอบ
ค่ะ อืม หลังจากที่พี่ฟลุ๊คเมื่อก่อนเป็นนักแสดงเรารู้จักพี่ฟลุ๊คในฐานะนักแสดง
ครับ
พอเริ่มที่จะมาจับธุรกิจตอนนั้นพี่ฟลุ๊คคิดว่าอะไรทำให้มันถึงจุดเปลี่ยนตรงนั้น
ก็คือตอนแรกเนี่ยที่เริ่มทำรายการของตัวเองเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมีลูก
ค่ะ อืม
พอเริ่มมีลูกปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ
ที่เราไม่ต้องรองาน คือถ้าเป็นนักแสดงเนี่ยมันมีอย่างเดียวคือต่อให้จะเป็นซุปตาหรือจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็คือรอคนจ้างงาน
อืม
พอรอคนจ้างงานแปลว่าเรามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแต่สิ่งที่แน่นอนอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้วคือเรามีลูกหมายความว่าอะไรเรามีค่าใช้จ่ายเรามีค่าต้องผ่อนบ้านผ่อนรถค่าเรียนลูกในอนาคตใช่ไหมครับลูกเกิดจะเจ็บป่วยตัวเราก็ต้องกินโน่นนี่นั่น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อให้เราจะมีเงินเก็บ พอสมควร
อืม ค่ะ
แต่ถ้ารายได้มันไม่นิ่ง
อืม
มันก็มีชีวิตที่มีความสุขไม่ได้ในความคิดผมผมก็เลยคิดว่าโอเคเราต้องหาอะไรทำที่โอเคอย่างแรกคือเราไม่ต้องง้อใครคือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและรัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือไปถ่ายรายการก่อนเลยตอนแรกก็คือทำรายการท่องเที่ยวตอนแรกนั่นแหละคือสิ่งที่เริ่มต้น
อา ค่ะ อืม
การทำรายการของผม
ตอนนี้นะคะพี่ฟลุ๊คมีอีกหนึ่งบทบาทที่เรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่มากๆกับการเปิดตัวที่เป็น CEO ของ bhip
ครับ
เริ่มเข้ามาทำในอยู่จุดนี้ได้ยังไงคะ
ก็ คงจะเป็นดวงที่ต้องมาทำเนื่องจากว่าได้เจอกับไมเคิลนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนกันเป็นปีเลย
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ให้คำปรึกษาโน่นนี่นั่นแต่ส่วนใหญ่จะคุยเรื่องมีความสุขมากกว่าไม่ได้คุยเรื่องเครียดกันจนกระทั่งวันหนึ่งไมค์มาถามว่าเอ้ยพี่ฟลุ๊คผมอยากได้
ค่ะ ค่ะ อืม
CEO ประมาณนี้ประมาณนี้ช่วยหาให้ผมหน่อย
อืม อ๋อ
ผมก็นั่ง search เลยนั่งใส่ชื่อ แล้วผมก็บอกเนี่ยคนอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่อันนี้นะขาดตรงนี้ตรงนี้ดีตรงนี้แต่ขาดตรงนี้ตรงนี้ดีตรงนี้แต่ขาดตรงนี้ตรงนี้ได้แต่พี่ว่าไม่มีเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะพี่แล้วสรุปมันได้ไหมเนี่ย <laughs> คือแต่สรุปแล้วเนี่ยไมค์ถามผมว่า
<chuckles>
ผมไปคิดมา3 คืน
อืม
ไม่ได้นอนเลยนะเพราะเป็นห่วงน้อง
ค่ะ
สรุปแล้วพี่ล่ะครับ
อืม
แล้วพี่ก็บอกแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ต้นกูจะได้ไม่ต้องคิดให้เสียเวลา
<chuckles>
คือสรุปก็คือว่าเขาอ่ะคงจะเลือกผมตั้งแต่ต้นแล้วเพียงแต่ว่าไม่กล้าพูด
อ๋ออืม
ก็คือนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาแล้วผมก็เลยได้มาลองทำก็ผมมาลองทำก่อน1
ค่ะ ตัดสินใจนานไหมคะ
เดือน
อืม
ลองสมัคร member ก่อน
ค่ะ
เพื่อให้รู้ว่า1มันทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
2มันมีปัญหาอะไรบ้างเราจะได้แก้ไขได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ลองทำดูไม่มีปัญหาอะไรก็ได้เงินจริงก็เลยอ๋องั้นผมสมัครก็ได้
อืม อืม
จบ
หลังจากที่ตอนที่มาทำตอนนั้นมันเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับพี่ฟลุ๊คหรือเปล่าคะว่า
แปลกใหม่มากเพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยผมคิดอยู่เสมอว่าขายตรงไม่
เออ
make sense อ่ะ
อืม
มันจะเป็นไปได้ยังไงธุรกิจบ้าอะไรครับที่อยู่ดีๆจะได้เงินเป็นแสนเป็นล้านโดยที่ลงทุนแค่หลักหมื่น
ค่ะ อา
ในหัวผมคือเป็นไปไม่ได้
อืม
และพอผมลองทำโอ้โหเดือนเดียว
ค่ะ
ได้ครึ่งล้าน
เดือนเดียวเห็นผลเลย
ผมได้ครึ่งล้านกว่า
ครึ่งล้าน
เกินด้วย
โอ้โฮ
ไม่แต่ว่าคือผมทำแบบจริงจังไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาทำแบบต้องทำแบบผมเนี่ยต้องทำกันเป็นปี2ปี
ค่ะ อืม อืม
หรือบางคนอาจจะหลายปีแต่ผมไม่ได้หยุดเลยคือตื่นมาเนี่ย10
ค่ะ
โมงเช้าไม่ได้ตื่นเช้านะตื่น10
ค่ะ
โมง
<chuckles>
แต่ว่าผมนอนแบบตี 2อ่ะแล้วระหว่างนั้นอ่ะผมมีการคุยแทบจะตลอดเวลานัดคุยตามร้านกาแฟนัดคุยโน่นนี่นั่นทั้งวัน
อืม ค่ะ
องค์กรโตแบบเรียกว่าเร็ว
เร็วมาก
เร็วแบบว่า เร็วแบบขำอ่ะเร็วแบบขึ้นตำแหน่งอ่ะปกติเขาใช้เวลากันเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์ของผมเนี่ยเป็นระดับชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สนุกมาก
แล้วบทบาท CEO ของพี่ฟลุ๊คตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทำตรงนั้นสำเร็จเรียบร้อยเรารู้แล้วว่าโอเคมันได้จริงเราเจอแล้วเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรเราก็พร้อมที่จะเข้ามารับตำแหน่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
CEO
อืม
นะฮะแล้วก็บทบาท CEO ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยดูแลน้องๆ
อืม อืม
ให้ได้หนึ่ง
ค่ะ
ได้รับผลิตภัณฑ์ ที่จะได้ไปส่ง
ที่ดี อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็ประสานงานกับทางเมืองนอกให้ของเข้ามาซึ่งผมเนี่ยก็มี
ค่ะ
COO คอยดูแลอยู่คือจ้าง COO มาช่วยรับ
อ๋อ ค่ะ
ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือบทบาทมันไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องคอยสื่อสารกับ
อืม ค่ะ
คนส่วนใหญ่ให้เข้าใจว่า
ค่ะ
bhip คืออะไรให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วขายตรงเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ
อืม อืม
มันคือสิ่งที่จริงๆแล้วดีเพียงแต่ว่าคนที่ออกไปพูด
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่
ค่ะ
คือคนที่ไม่สำเร็จ
อ๋อ
เพราะคนที่สำเร็จเขาทำอยู่และเขาก็ได้แต่เสียงเขาเบา
อ๋อ
แต่พอดีผมเสียงดังไง
<laughs> ค่ะพี่ฟลุ๊คพลอยชีเป็นคนที่ติดตาม IG พี่ฟลุ๊คอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เห็นเชื่อแล้วค่ะว่าไปเที่ยวบ่อยมากไปทานนู่นทานนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบเห็นแฮชแท็กที่พี่ฟลุ๊คได้ติดอยู่แล้วก็เอ๊ะยังไงคะแฮชแท็กเนี่ย
อืม ใช่ คือแฮชแท็กเนี่ย ผมทำไว้เพื่อบางคนชอบถาม
ค่ะ
เพื่อนๆคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ search เยอะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกผมเลือกอาชีพที่ผมอิสระได้ดังนั้นผมมีเวลาค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ อืม
ผมก็จะ search และเวลาผมต้องการรู้อะไรอ่ะผมต้องการรู้จริงและรู้ที่สุด
รู้ลึกๆเลย
ดังนั้นน่ะสมมติเรื่อง credit card เรื่องการแลกไมล์
อืม ค่ะ
เรื่องอะไรพวกนี้ผมมั่นใจว่าผมรู้ไม่น้อยกว่าคนทำ credit card หรือรู้มากกว่า
อืม
เพราะผมรู้ทุกสถาบันที่มันมีอยู่และเกี่ยวข้องกับผม
ค่ะ คือเรียกว่า ศึกษาอย่างละเอียด
ใช่สมมุติว่าคนทำบริษัทนี้อาจจะไม่รู้ของบริษัทนี้
อืม
แต่ผมรู้ทุกอัน อันที่ผมมีและผมรู้ละเอียดแบบเป๊ะว่าถ้าไปที่นี่ต้องใช้บัตรนี้ดีกว่า
อืม
อย่างนี้งี้
ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงได้ไมล์เยอะสุด แล้วทำยังไงถึงจะแลกไมล์ได้คุ้มค่าที่สุด
อืมงั้นแสดงว่าเวลาพี่ฟลุกไปเที่ยวนี่ไม่เคยต้องออกค่าตั๋ว
คือปีนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออก Pocket Book นะครับเกี่ยวกับการใช้เงินยังไงให้คุ้มที่สุด
ค่ะ
เช่นสมมุติเรามี
อืม
1 บาท
อืม
เราหามายากใช่ไหมจะทำยังไงให้
ค่ะ
1 บาทของเรามีมูลค่ามากกว่า 1 บาท คือใช้ไปแล้วอ้าวใช้ได้
ทำได้
2-3 ต่อ เช่น เราไปซื้อรูดด้วยการ์ดได้ไมล์กลับมา
อืม
หรือว่าได้ลดราคา
ค่ะ
10-20% คือนี่คือสิ่งที่
อืม
เราควรจะคิดเสมอ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยมันเป็นเงินเล็กน้อยอย่าไปคิด
อืม ค่ะ
เอาไว้คุณมีสักหมื่นล้านแล้วคุณไม่ต้องคิด โอเคป่ะ คือถ้ามีน้อยกว่านั้นผมว่าต้องคิด
อืม
เพราะว่า 10% ของ 10 ล้าน
ค่ะ
มันก็คือล้านบาท
เยอะ
ถูกไหมดังนั้นมันก็คือเงินที่เยอะอยู่ดี
ใช่
แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่ารวยมาก เป็นผมผมก็จะเอาเงินเหล่านั้นน่ะไปทำบุญซะ
อืม อืม
ได้บุญกลับมาอีก ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามสิ่งที่ผมจะพูดในหนังสือเล่มนี้ผมว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ผมก็คัดและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและตรงและจริงที่สุดให้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่าน่าจะดี
ค่ะ อืม
แต่ละอันก็จะมีรวมกันไม่ว่าจะเป็น Fluke Review ก็คือรีวิวเรื่องของร้านอาหารหรือโน่นนี่นั่น
อืม ค่ะ
Advice ก็เป็น Fluke Advice คือจะ advice ว่าสมมติไปทำ tax refund ที่นู่นต้องทำยังไง อย่างนี้อย่างนั้นโน่นนี่นั่นเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วไปงมเข็มหรืองมโข่งเพราะเราไม่รู้จะทำอะไร
อ๋อ ค่ะ อืม
หรือว่าทำยังไงต้องไปเสียเวลา
อืม ค่ะ
search กดดูมันมีเกือบหมด
อันนี้
นะฮะ
มีเลย
มีเลย Fluke Favorite Food เรื่องของอาหาร
อืม
ถึงจะเป็น Iron Chef Judge เนี่ยแล้วก็กินมาพันดาวเนี่ยผมให้ไปแค่100
ค่ะ
กว่าร้านเองที่ผมว่าอร่อย
อืม
แล้วก็ให้เป็นอย่างด้วย เพราะบางทีเราไปร้านไหนก็ตามคนบอกอร่อยแต่คุณสั่งผิดอย่าง
ค่ะ อืม อืม
มันไม่อร่อย เพราะบางร้านเนี่ยมันอร่อยแค่
ค่ะ
2 อย่าง
อืม
ที่เทพที่เหลือคือเฉยๆ แล้วพอคุณไปสั่งอาหารที่มันเฉยๆ
ค่ะ
มันก็เฉยๆไง แล้วมันก็จะกลายเป็นคนแนะนำเสีย
อืม
ดังนั้นผมจะไม่แนะนำที่ร้าน
<chuckles>
ผมจะแนะนำเป็นเมนู
อืม
นั่นนี่คือนิสัยผม